มาเด้อ
เมื่อคืนหนูฝันว่าขับรถตกเขา ครูสายฟ้า ครูพาฝัน ครูสมจิต ครูพาว กระจัดกระจาย หนูไปทั่วทีปทั่วแดน
ไม่ต้องกลัวหรอกเนาะ เราฟันฝ่ากันมาขนาดนี้แล้วอะเหลือนัดเดียวนะนัดชิงอะเนาะ
โอ้ยส้มตำ ตำหมูยอ
สู้ค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์วิดีโอ
ฮะ
ไลฟ์อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
ไปสิ
วิดีโอเฉย
พอดีแม่ครูพาฝันเขา ป่วยอ่ะ
อ
ครูพาฝันืกับพี่พาวก็เลยต้องอยู่ดูแล
ม ไก่ร้อน
แล้วทีนี้ครูพาฝันกับพี่พาวก็จะไม่ได้ดูพวกเราแข่งเหรอคะ
ๆร้อนมาก
เฮ้ยเหมือนที่เมรุฝันเลยอะหรือว่าฝันเมรุจะเป็นจริง
ฝันอะไรเหรอ คือเมียเขาฝันว่ารถของเราประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตายหมู่
ส้มตำอร่อยมาก
เฮ้ย ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ถ้าเขาเสร็จธุระเดี๋ยวเขาก็ตามมา
เห็นมันเด้งมาหลายรอบแล้วไงตำหมูยอ
พี่เจนนี่ครับ เจนนี่ไม่อยู่เลยครับ
อร่อย
คือผมจะถามว่าตอนที่ผมไม่อยู่ได้สอนตามแผนที่ผมทิ้งไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ งั้นก็คงไม่มีอะไรต้องสอนแล้ว
อื
เรามาเริ่มบททดสอบสุดท้ายกันเลย
ม
บททดสอบอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งฝั่งแข่งกัน พวกครูจะเป็นบททดสอบสุดท้ายของพวกเรา
เผ็ดเผ็ด อืม ไก่ร้อนๆ อืม